สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงอกร่องต้นเก่าๆนะคะ ต้นที่มีอายุมากสักหน่อยหนึ่ง ปลูกมานานมาก เจ้าของสวนเขาเอามาขายเองค่ะ ปอกค่อนข้างยากนะคะ เราจะใช้วิธีผ่าครึ่ง แล้วก็ใช้ช้อนตักเอานะคะ แบบนี้ค่ะ ลูกเล็กทุกลูกไม่ค่อยจะสวยนะคะ แต่ว่าหวานแล้วก็หอมทุกลูกค่ะ พอผ่าออกมาแล้วก็มาวางเรียงไว้ เราสามารถที่จะตักทานได้เลยค่ะ เพราะปอกยากมากค่ะ เนื่องจากว่าลูกมันเล็กมาก
เม็ดมะม่วงค่ะนี่คือเม็ดนะคะเม็ด
อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดของเขานะคะเมล็ดจะแบนรีบค่ะ
บางเฉียบเลย
สามารถนำไปเพาะพันธุ์ได้ เวลาตักออกมาก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ
แม่ เป็นร่อง
เป็นต้นพันธุ์ที่เก่ามากแล้วค่ะ ออกลูกมาหลายปี ลูกจะเล็กลงค่ะ แล้วเราก็จะนำมาทานกับข้าวเหนียวนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวธรรมดาเลยนะคะ ข้าวเหนียวเก่าที่หุงไว้แล้ว ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ